เอาละค่ะ อี พี นี้นะคะ เอามานะคะ ปลุกพลังนะคะ แล้วก็ให้แนวคิดสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกเนี่ย เขาว่ากันว่าเป็นเด็กพิเศษนะคะ หรือว่าเป็นลูกที่มีความที่เราแบบไม่ได้มาตรที่คนในสังคมบอกว่าลูกเราอะไม่ได้มาตรฐานบางอย่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าลูกเรามีปัญหาแบบนั้นนะคะ คืออยากให้ฟังเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จสูงเหล่านี้นะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าเขาเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กที่เกิดมาปกตินะคะ เหมือนกับเด็กทั่วๆไป แต่เขาประสบความสำเร็จสูงกว่าเด็กทั่วไปนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ อย่าลืมค่ะ นะคะ ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมานะคะ เอกสารนะคะ แล้วก็จดนะคะว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ จากเรื่องราวนะคะ ที่หุยจะถ่ายทอดต่อไปนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ยนะ เขาทำอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะ ที่เขาจะสามารถพัฒนาลูกเนี่ยให้ก้าวข้ามข้อจำกัดของร่างกายไปได้นะคะ รวมทั้งเด็กๆเหล่านี้เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันค่ะ โอเค ในเรื่องราวคราวนี้นะคะ หุยอยากจะพูดถึงเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะ หลายหลายคนรวมๆกันนะ เพราะว่าเรื่องราวของคนเหล่านี้เราจะได้ศึกษาดูว่าเขาเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะคะ ท่านริชาร์ดแบรนสันเนี่ยไหนใครในที่นี้นะคะ คุณแม่ท่านไหนไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสชื่อ Virgin มั่ง Virgin Fitness นะคะ เป็นวิฟิตเนสสีแดงนะคะ หรือว่าใครเคยนั่งสายการบิน Virgin นะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะ ของริชาร์ดแบรนสันนะคะ เจ้าของสายการบิน Virgin แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจถึง สี่ร้อย กว่าบริษัทนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มีครีเอทีฟสูงมากเลยนะคะ ในธุรกิจของเขาแต่ละอันเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคะ มันคิดนอกกรอบมากมายนะคะ ใครจะรู้บ้างคะว่าริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขาเกิดมานะคะ เขาเป็นเด็กที่มีการเรียนรู้บกพร่องนะคะ เป็นเด็กที่เป็นโรคมีการเรียนรู้บกพร่อง แล้วก็ตอนที่เขาไปเรียนหนังสือในโรงเรียนเนี่ยนะคะ ในโรงเรียนเนี่ยบอกเขาเลยว่าเขาเป็นเด็กที่เรียนหนังสือไม่ได้ แล้วก็ไม่ปกติทางการเรียนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแม่ของ ริชาร์ดแบรนสัน ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนมีเงินนะคะ แล้วก็ เอ่อตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดมาแบบไม่มีเงินเหมือนกันนะคะแล้วแต่คุณแม่เขาเนี่ยสนับสนุนให้ลูกบอกว่าไม่เป็นไรคุณเรียนหนังสือไม่ได้เรียนหนังสือแล้วกับเขาอ่านเขียนไม่ได้อะนะแต่ว่าคุณแม่ไม่เคยว่านะคะบอกว่าขอให้คุณคิดนอกนอกกรอบแล้วก็กล้าคิดก็พอนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่อายุเนี่ยน้อยๆนะคะเซอร์ริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขาก็ไปเริ่มทำธุรกิจนะคะสิ่งเอ่อเขาเริ่มไปจากการเลี้ยงนกเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขายและเพาะพันธุ์สัตว์อะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าเลี้ยงเสร็จก็โดนสัตว์ที่ใหญ่กว่าเอาไปกินทำนู่นทำนี่นะล้มเหลวมาตลอดเลยทำแล้วก็ล้มเหลวก็ไม่เป็นไรก็ทำใหม่ก็ลองทำก็คือแบบทำไปเรื่อยๆคิดอะไรแล้วก็ลองทำเพราะแม่เขาสนับสนุนแบบนั้นนะเขาเริ่มต้นธุรกิจจากการที่วันหนึ่งเนี่ยคุณแม่เขาเดินไปบนถนนเนี่ยไปเก็บสร้อยทองได้เส้นหนึ่งนะคะเก็บสร้อยทองได้เส้นนี้เสร็จเนี่ยคุณแม่เขาก็เอาไปให้ตำรวจที่สถานีตำรวจนะคะสถานีตำรวจก็ประกาศหาเจ้าของว่าใครเป็นเจ้าของสร้อยทองอันนี้นะคะไม่มีใครมานะคะเพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยให้สร้อยทองอันเนี้ยกับคุณแม่ของริชาร์ดแบรนสันแล้วก็คุณแม่ของริชาร์ดแบรนสันเนี่ยก็เอาเงินเนี่ยนะคะเอาสร้อยทองนี้ไปขายแล้วก็ได้เงินมาหนึ่งร้อยเหรียญนะคะแล้วก็ให้กับริชาร์ดแบรนสันไปเริ่มลงทุนนะคะเป็นเงินทุนก้อนแรกหลังจากที่เขาลองเลี้ยงนกเลี้ยงหนูเลี้ยงสัตว์อะไรออกมาแล้วก็ล้มเหลวบ้างอะไรบ้างริชาร์ดแบรนสันก็เลยเอาเงินก้อนนี้นะคะไปทำหนังสือโรงเรียนนะคะแล้วก็ขายทำหนังสือพิมพ์ขายทำอะไรแล้วก็เริ่มนะคะทำธุรกิจเนี่ยจากเงินหนึ่งร้อยเหรียญของแม่แล้วก็เริ่มทำตอนประมาณอายุสิบหกปีนะคะอันเนี้ยหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวมากมายเพราะเขาทำธุรกิจเยอะมากนะคะลองผิดลองถูกเป็นคนกล้าคิดกล้าทำแล้วก็ถ้าใครเจอริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะเป็นคนร่าเริงสดใสนะคะไม่มีเรียกว่าไม่มีความกังวลทุกอย่างเป็นไปได้ในชีวิตเขานะคะเขาถึงเกิดมาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็มีนะคะทรัพย์สินนะคะแล้วก็มีธุรกิจมากมายอันนี้เป็นเรื่องของคนที่หนึ่งนะคะเรามาคุยเรื่องของคนที่สองนะคะที่เป็นคนที่มีปัญหานะคะในเรื่องการเรียนรู้บกพร่องนะคะคนหนึ่งเลยนะคะที่ทุกๆคนอาจจะไม่รู้นะคะคือตัวของโทมัสเอดิสันนะโทมัสอัลวาเอดิสันคนที่เอ่อเรียกว่าพัฒนาหลอดไฟนะพวกเราเนี่ยโลกเนี่ยก่อนที่จะมีหลอดไฟเนี่ยโลกกลางคืนเนี่ยมันมืดสนิทนะคะเวลาจะไปไหนต้องจุดตะเกียงจุดไฟเอานะคะแล้วก็กลางคืนก็ทำอะไรไม่ได้มากนะเพราะว่าลำพังแสงเทียนแสงไฟมันก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นตัวของ เอดิสันเนี่ยในตอนนั้นเขามีความคิดที่ว่าทำยังไงนะที่โลกของเราเนี่ยจะสว่างไสวเหมือนเวลากลางวันนะคะพอตอนที่เขาคิดค้นแบบเรียกว่าเรียกว่าอะไรพัฒนาหลอดไฟจนประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะตอนนั้นนะโลกได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเมื่อมีหลอดไฟเนี่ย activity นะคะอะไรต่างๆเนี่ยก็ยาวนานขึ้นนะคะ การไร้แสงอาทิตย์เนี่ยไม่ได้เป็นข้อจำกัดของการที่ activity ของชีวิตมันจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้โลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลจากมุมมองแล้วก็ความคิดของเอดิสัน แต่ใครรู้บ้างคะ ว่าเอดิสันเนี่ยก็เป็นโรคของการเรียนรู้บกพร่องเหมือนกันนะคะในวัยเด็กนะคะตอนที่เอดิสันเนี่ยเข้าโรงเรียนเนี่ยนะคะเอดิสันเรียนรู้ไม่ได้เขากลายเป็นเด็กที่คุณครูบอกว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กที่งี่เง่าโง่ที่สุดในโรงเรียนนะคะคุณแม่เขาเนี่ยต้องไปคุยกับคุณครูนะคะหลังจากที่เข้าเข้าโรงเรียนเพียงสามเดือนนะคะแล้วก็ตัดสินใจเอาเอดิสันเนี่ยออกจากโรงเรียนนะคะแล้วก็ สอนเอดิสันด้วยตัวเอง เอดิสันเนี่ยเป็นเด็กที่ซนมากๆเลยซนมากนะคะชอบทำนู่นทำนี่ลองนู่นลองนี่บ้านเละเทะไปตลอดเวลานะคะ จนตอนที่เอดิสันออกมาจากโรงเรียนแล้วคุณแม่สอนเขาด้วยตัวเองเนี่ยนะคะคุณแม่ได้สร้างห้องทดลองเล็กๆอันหนึ่งให้เขาที่บ้านนะคะแล้วก็ก็ได้ใช้ทดลองสารพัดสิ่งเนี่ยในห้องห้องนั้นนะคะเกิดระเบิดมั่งอะไรมั่งนะเขาก็ก็เนี่ยแม่ก็โอเคอะเนาะนะคะจนกระทั่งพอเขาเติบโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเขาก็ไปทำงานขายของบนรถไฟ พ่อแม่เขาไม่ได้ร่ำรวยนะคะเพราะว่าเขายังต้องไปขายของบนรถไฟ แล้วก็ไปทำการทดลองในรถไฟแล้วก็ครั้งหนึ่งเขาก็ไปทำตู้รถไฟไฟไหม้นะคะแล้วก็ก็ถูกถีบลงมาจากรถเพราะว่าไปทำตู้ไฟไหม้นะคะความซนของเอดิสันเนี่ย คุณเชื่อไหมจนเขาโตมาเนี่ยนะคะเขามีปัญหาเรื่องหูพิการนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาทำการทดลองแล้วมันเกิดระเบิดเนี่ยทำให้หูเขาว่าแตกแล้วก็หูพิการ เขา ไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่ทำให้เขาไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์กับโลกใบนี้นะคะ เอดิสันกลายเป็นนักประดิษฐ์นะคะที่สร้างสิ่งประดิษฐ์มากที่สุดในโลกนะคะสิ่งประดิษฐ์ของเอดิสันเนี่ยมีเป็นพันๆสิ่งนะคะแล้วก็จดทะเบียนนะคะแล้วก็สิ่งที่หลายๆสิ่งที่เขาสร้างนั้นน่ะสร้างคุณประโยชน์มหาศาลนะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้มากมายนะคะมาจากเด็กที่โรงเรียนประกาศว่าเป็นเด็กที่โง่ที่สุดในโรงเรียนนะคะแล้วคุณแม่ ก็ด้วยความรักเอาออกจากโรงเรียนหลังจากเรียนได้แค่สามเดือนแล้วก็เอาออกมานะแล้วก็กลายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้นะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวสองคนนะคะ ยังไม่พอนะคะยังไม่พอที่จะพิสูจน์กับเราว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ยังมีอีกนะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ มีใครไม่รู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บ้างนะคะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เช่นกันนะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ย ก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน นะคะต้องไปโรงเรียนแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีปัญหาในการเข้าใจอ่ะเรียนรู้อ่ะถาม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 รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องก็ถามถามจนครูโมโหอ่ะ บอกแม่เลยบอกว่า ไอ้คนเนี้ยลูกคุณคนเนี้ยมันเป็นคนที่โง่ที่สุดคือเรียนรู้ไม่ได้หรอกสอนไม่ได้ นะ คุณแม่ เอาลูกออกจากโรงเรียน นะคะแล้วก็เอาไปเรียนเองที่บ้านนะคะด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่แบบคุ้นคิดเนาะคุ้นคิดต่างๆเนี่ยทำให้เขาเนี่ย ก็คุ้นคิดเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะจนวันวันหนึ่งประมาณอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเขาได้ตีโจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากมากๆนะคะ คุ้นคิดแล้วก็ตีโจทย์นั้นนะจนกระทั่งเขาแตกฉานนะคะหลังจากนั้นนะเขากลายเป็นนักคณิตศาสตร์ที่สุดยอดของโลกด้วยตัวของเขาเองนะคะแล้วก็ในหนังสือที่พูดถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยบอกว่า ด้วยการที่เขาเป็นคนคนที่เป็นแบบนี้คือคนที่แบบ คือแบบหมกมุ่นกับการเรียนรู้อะแบบคือเขาไม่เข้าใจเขาก็จะต้องคิดจนกว่าจะเข้าใจไม่เหมือนกับคนปกติที่แบบปล่อยวางอะไรได้เนี่ยทำให้เขากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักคณิตศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของโลกนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อีกอันหนึ่งคือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่สบายประมาณอายุห้าขวบเขาไม่สบายนะคะนอนป่วยอยู่ที่บ้าน คุณพ่อเขาเนี่ย ซื้อเข็มทิศให้เขาอันหนึ่งนะคะแล้วเขาก็เพลิดเพลินกับการเล่นเข็มทิศเนี่ย เพลิดเพลินกับการเล่นว่าเออเข็มเนี่ยมันจะต้องไปทางดาวเหนือตลอดเวลา แล้วเขาก็ใจของเขาก็บอกว่ามันต้องโลกนี้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะ เออแต่ว่ามันมีบางสิ่ง อันนี้เป็นเรื่องการหมกมุ่นเรื่องเข็มทิศอันเนี้ยเป็นหนึ่งสิ่งที่เขาอะคอยแต่จะค้นหานะสิ่งที่มันมีในโลกแต่เขามองไม่เห็นนะคะจนเกิดทฤษฎีมากมายนะคะที่เขาคิดขึ้นมานะคะในในโลกของเราแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงโลกระเบิดปรมาณูนะก็เกิดจากเขานะพลังงานนิวเคลียร์นะก็เกิดจากเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่คิดค้นอะไรมากมายนะที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ของเรานะเห็นไหมว่า สามคนแล้วนะที่เป็นคนที่เกิดมานะมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้บกพร่อง แต่ว่ามันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า นะคะแล้วแล้วเราล่ะคุณพ่อคุณแม่ล่ะที่ที่ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่โรงเรียนว่าลูกของคุณเรียนไม่เก่งลูกของคุณเรียนไม่ดีลูกคุณมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ลูกคุณอ่านเขียนไม่ได้นะแล้วแล้วเราก็มาตัดสินว่าตายและลูกเราผิดปกติ ตายแล้วลูกของเราเรียนรู้ไม่ได้นะแล้วลูกของเราจะมีอนาคตเหรอเขาจะเข้ามหาวิทยาลัยได้เหรอเขาจะเป็นอะไรได้ แล้วเราก็มานั่งทุกข์ใจ และเราก็มาปฏิบัติกับลูกแบบคนที่ผิดปกติ เนาะเราลองกลับมาดูนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คุณพ่อคุณแม่ของริชาร์ดแบรนสันคุณพ่อคุณแม่ของตัวของเอ่อตัวโทมัสอัลวาเอดิสันเขาปฏิบัติกับลูกของเขาแบบคนผิดปกติหรือเปล่า นะคะเขาปฏิบัติกับลูกเขาเหมือนคนธรรมดานะคะแล้วก็ให้โอกาสลูกเรียนรู้ในเมื่อโรงเรียนไม่เอาเราก็สอนเองที่บ้านไม่มีปัญหานะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกเนี่ยได้เป็นตัวของเขาเองแล้วก็ค้นหาพรสวรรค์ของลูกนะคะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะบางคนลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ ลูกฉัน ออกมาเป็นดาวน์ซินโดรมตายและ ไม่มีโอกาสและนะที่จะเติบโตนะคะหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะดูแลตัวเอง จริงหรือเปล่า มีเรื่องราวนะคะของหนุ่มดาวน์ซินโดรมคนหนึ่งนะคะชื่อโคลินนะคะ ตัวของหนุ่มคนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี นะคะ เขาเนี่ยเปิดบริษัทถุงเท้า ผลิตถุงเท้านะคะชื่อเอ่อ Crazy Sock นะเขาทำกับคุณพ่อเขา แล้วก็ คุณเชื่อไหมเขาเปิดมาแค่ปีครึ่ง ยอดขาย สี่ล้านเหรียญ สี่ล้านเหรียญอายุแค่ยี่สิบสองเป็นดาวน์ซินโดรม นะคะ เขาขายถุงเท้าเขาขายดีมากเลยคุณพ่อของเขาบอกว่าคุณพ่อสังเกตว่า ลูกชายเนี่ยเป็นคนที่ชอบถุงเท้ามากเลยนะคะเขาชอบถุงเท้า แล้วก็ ลูกอะ่ะเวลาเขาซื้อถุงเท้าเขาเลือกถุงเท้าอะถุงเท้าเขาจะแบบสีสันแบบจิ๊ดจ๊าดแบบน่ารักแบบว่าคือเลือกถุงเท้าเก่ง นะจนกระทั่งลูกเรียนจบออกมาอ่ะลูกจะทำอะไรคือแบบเรียนจบ ก็ไม่ก็ก็เนาะ คงไม่ได้เรียนอะไรมากมายนักอะ เพราะว่าเป็นดาวน์ซินโดรมก็คุยกับลูกว่าจะทำอะไรนะคะลูกสุดท้ายลูกบอกว่าโอเค มาทำบริษัทถุงเท้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ออกแบบถุงเท้าลูกเป็นคนออกแบบพ่อก็ไปหาคนผลิตแล้วก็มาขายถุงเท้านะคะ ปีกว่ายอดขายสี่ล้านเหรียญ เป็นธรรมดาไหมมันจริงไหมอ่ะเด็กที่แบบเป็นดาวน์ซินโดรมเด็กที่เป็นเป็นเอ่อเป็นเด็กพิเศษไม่มีอนาคตเหรอใช่ไหมอันนี้กูอยากจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่ลูกเป็นเด็กพิเศษอะทราบนะคะว่า ลูกเราอะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนคนเราไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเกิดมายากดีมีจนยังไงหรือเกิดมาในสภาพไหนก็แล้วแต่นะ คนเรามีพรสวรรค์ทุกๆคนนะคะ คนเราทุกคนนะคะ มีสิ่งที่พระเจ้าสร้างเอาไว้แล้วนะ เพียงแต่ เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เราต้องปล่อยวางความคาดหวัง เปิดโอกาสให้ลูกได้ลองได้พัฒนาตัวเองนะ อยู่เคียงข้างลูกในวันที่คนรอบข้างไม่เข้าใจเขา แต่ว่าเราอ่ะอยู่เคียงข้างลูกนะคะ เพื่อที่จะประคับประคองให้เขาประสบความสำเร็จ ไปให้เขาเป็นตัวเป็น the best เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะ แล้วในวันนั้นที่เขาพร้อมนะ ในวันที่จิ๊กซอว์ทั้งหมดในชีวิตเขาต่อกันจนครบเนี่ยนะคะ เขาก็จะประสบความสำเร็จในแบบของเขา และที่สำคัญคือเขาจะเป็นเด็กที่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปคลิปนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จดอะไรลงไปบ้างในหนังสือของตัวเอง จดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่า mindset ของผู้ปกครองที่หุยเล่าให้ฟังเนี่ยเขาคิดยังไง เขาพัฒนาลูกยังไงนะคะ แล้วก็แล้วตัวของเด็กที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเพราะอะไร นะคะ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้เนี้ยไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ แล้วอะไรที่คุณยังติดขัดอยู่นะคะ จดเอาไว้แล้วก็อย่ารอช้านะคะ สื่อสารมาค่ะ แล้วหุยจะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอในคลิปต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่ประสบเคราะห์กรรมอย่างยิ่งใหญ่ แต่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไป